ก็สวัสดีครับ ในกรณีที่น้องเสือหรือว่าเด็กชายเกรียงไกร แซ่มีสูญหายเนี่ยตอนนี้ทาง ท่านนายกเทศบาลตำบลแม่ยาวนะครับได้ได้ปฏิบัติอย่างไรบ้างครับ
ครับต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับผมอภิรักษ์อินทวังนายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาว ที่ได้รับข่าวประสานงานจากผู้นำหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเขานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม
ครับ
เป็นต้นมาเดี๋ยวนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับก็รวมทั้งหมดก็ อะไรกัน สามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวนี้ก็รวมเป็น ทั้งหมดที่หายไปนะครับก็ประมาณ แปดวันนะครับแปดเก้าวันแล้วนะครับก็หายังไม่เจอไม่มีร่องรอย
ครับ
นะครับก็เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดนะครับได้มีผู้ว่า ผู้ว่าก็ได้เรียนเชิญนะครับผมกับ กับ ผู้กำกับ ผู้กำกับสภ.แม่ยาว
ครับผม
ไปรับนโยบายจากผู้ว่าและนายอำเภอก็สั่งการให้นายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวได้ตั้งศูนย์บัญชาการช่วยเหลือ
ครับ
นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมานะครับหลังจากนั้นก็ ให้ผู้ที่จิตอาสานะครับในตำบลแม่ยาวมีสมาชิกสภาเขตหนึ่งเขตสองมีฝ่ายปกครองนะครับไปช่วยกันค้นหาที่ศูนย์บัญชาการเราตั้งที่บ้านผาสุก บ้านผาสุกบ้านอาดีเก่านะครับบ้านอาดีเดิม
ครับ
นะครับก็ตั้งศูนย์บัญชาการที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ไปทุกวันแล้วก็ เราก็ตั้งศูนย์ขึ้นมาก็ทำอาหารนะครับทำอาหารให้พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ไปร่วมค้นหา แล้วก็ตั้งเอาอาหารไปให้ทุกวันนะครับเรื่องอาหารน้ำแข็งเป็นน้ำเป็นอะไรก็ ช่วยเหลือเด็กที่หายไปนะครับ มาเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ไปจะมีสุนัขนะครับ ของกองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็มีนักข่าวสื่อมวลชนนะครับไปทำข่าวเยอะแยะมากมาย
ครับ
ก็ยังมี สถานีตำรวจภูธรแม่ยาวไปร่วมนะครับมีนายอำเภอนะครับก็นายอำเภอก็มอบหมายให้ปลัดไปร่วม
ครับผม
ครับหลายหลายหน่วยงานที่ไปช่วยกันก็ยังไม่เจอนะครับวันนี้ อาจจะไปตามนะครับเอาสุนัขไปตามที่มีกลิ่นนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบสี่เนี่ยมีกลิ่นโชยมานะครับที่ เนินเขาหลังหลังจาก บ้านที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านของน้อง เกรียงไกรนี่นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นไปประมาณกิโลหนึ่งนี่ก็
อ๋อก็ได้กลิ่นใช่ไหมครับท่าน
ครับครับเดินเดินขึ้นไปมีกลิ่นโชยมาไม่ใช่ คนเดียวนะครับไปทั้งหมดนะครับประมาณสิบกว่าคนเขาก็ได้รับกลิ่นโชยมา
ครับ
หลังจากนั้นเดินไปก็กลิ่นก็หายไป
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นน่าสงสัยนะครับวันเมื่อวานก็ไม่ได้ไป ดูวันนี้ก็จะได้เอาสุนัขไปดมกลิ่นนะครับ มีหน่วยงาน ของเจ้าหน้าที่ ออสเตรเลียนะครับมาสอง สองสามีภรรยาพร้อม
อ๋อเขาก็มาช่วยใช่ไหมครับ
ครับมาช่วยครับ
เป็นสุนัข เค เก้า
ครับครับ
ครับผม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ติดตามอีก
ครับ
อาจารย์ผมก็ลืมชื่อนะครับมีหลายท่านประมาณห้าหกคนเมื่อวานนี้จะมี กองพิสูจน์หลักฐาน หกเจ็ดคน แล้วก็พวก ที่เขาเขาเอามา สุนัขมาเนี่ยมาดมกลิ่นก็หกเจ็ดคนฝ่ายปกครองก็หกเจ็ดคน
ครับผม
นะครับแล้วก็เทศบาลแล้วก็ พร้อมด้วยหัวหน้าหนูนะครับป้องกันเราก็ไปสิบกว่าท่านด้วยกันนะครับไปช่วยกันติดตามก็ไม่เจอ
อ๋อครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยได้ได้เจอร่องรอยเจออะไรบ้างไหมครับ
ร่องรอยที่บริเวณใกล้บ้านที่คาดว่าจะ คนที่จะ ทำร้ายทำร้ายทำร้ายถึงแก่ชีวิตจะฝังอยู่ตรงพวกใกล้ๆบ้าน
ครับ
สุนัขก็ไปติดตามก็ไม่เจอครับ
อ๋อ
ไม่เจอ ไม่เจอนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยให้การ
ครับ
ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่
อ๋อครับ
ก็ ถามว่าคนนั้นเห็นไหมตอนที่อาบน้ำอาบน้ำประมาณสามโมงสี่โมงสามโมงครึ่งนี่เด็กจะร้องไห้ เด็กจะร้องไห้ก็ไปถามคนที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เขาก็ไม่ไม่บอก
ครับ
นะครับ รู้สึกว่าไม่ให้ความร่วมมือจากกับเจ้าหน้าที่พอ ไม่ค่อย
ก็คือไม่ไม่ไม่ให้ไม่ค่อยให้ข้อมูล
ไม่
ไม่ค่อยให้ความร่วมมือมากนัก
ใช่ใช่
อ๋อครับท่าน ทีนี้ในแง่คิดมุมมองส่วนตัวของท่านนายกนี่คิดว่าเด็กนี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ก็ตาม ที่ทราบข่าวมานี่คงจะ มีชีวิตอยู่แต่คงจะพา
ครับ
พาหนีไปหรือพาไปออกจากเขตไปแล้วผมก็ถามเมื่อวานนะถามว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยเวลาเด็กหายหรือเด็กตายไปเนี่ยจะมี
ครับ
วิญญาณมีอะไรมาเข้าฝันว่าได้อุ้มเด็กเด็กมาร้องไห้มาหาเรานี่ผมก็พูดไปอย่างนี้เขาก็ถามเขาเขาก็บอกไม่มี ไม่มีแสดงว่า ก็คงไม่ตายนะครับ
ครับ
สันนิษฐานสันนิษฐานว่าคงไม่
อ๋ ครับท่าน
กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาทางศาสนาของเขาเนี่ยเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่า ลาหูนะครับเขาก็เชื่อมั่นในหมอผีเขานะครับเขาก็
ครับผม
ฆ่าไก่สังเวยไก่หมูนะครับเขาก็ทำแบบศาสนาของเขาเขาก็บอกว่า
ครับ
เด็กนี้นะครับคงจะ ไม่ได้ เอาฆ่าไก่กี่ตัวมาทำสังเวยทำวินัยกรรมของของเขาเนี่ยนะเขาก็ว่าไม่ได้ ทางศาสนาเขาก็ทำไม่ได้ทำไม่เจอหาไม่เจอ
ครับ
แล้วมาฆ่าหมูอีกนะครับเอาหมูมาสังเวยอีกแล้วก็ดูกระดูกหมูดูทิศทางของการเด็กที่หายไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็ไม่เจอเขาว่าเด็กไม่ได้ ทุกคนก็บอกไม่ได้เขาก็บอกว่านายกเหนื่อยนะน้ำท่วมก่อนเห็นนายกไม่ได้พักได้ผ่อนเลยวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พักได้ผ่อนไหนไฟป่าและหมอกควันอีก
ครับ
ไม่ได้อยู่ในยักษ์เด็กๆมาหายอีกเนี่ยชาวบ้านเขาดูทาง ไสยศาสตร์แล้วเขาว่าไม่เจอแล้วนายกไม่ต้องมาก็ได้เขาว่าเมื่อวานนะครับ
ครับ แต่ทีนี้ในฐานะของเอ่อผู้นำ ก็ต้องเดินทางไปถึงจะยากถึงจะลำบากมากน้อยขนาดไหนก็ต้องไปใช่ไหมท่าน
ใช่เมื่อวานก็ก่อนจะไปนะมีหน่วยงานแล้วก็ขึ้นประชุมวางแผนนะครับที่เทศบาลเวลาเก้าโมง
ครับ
จะมีศูนย์ เราตั้งศูนย์ประชาการไว้ที่โน่นแล้วก็ก่อนจะขึ้นไปก็วางแผน ในการค้นหา มีหน่วยงานมีสื่อมวลชนมี มีศูนย์กระจกเงา
ครับผม
ศูนย์กระจกเงาแล้วก็มี พวกทหารนะครับหน่วยงานทหารหน่วยงานกระจกเงาแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานมาประชุมวางแผนกันปุ๊บเนี่ยทุกคนมีใจครับทุกคนมีใจซ้าย
ครับ
หัวใจอยู่ซ้ายด้วยกันทั้งหมดทุกคนมีจิตอาสา นำเพื่อจะมานำพาเด็กเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อแม่
ครับ
ทุกคนมาด้วยการเสียสละ ไม่คิดแต่เงินไม่คิดเสียเวลาเขาต้องมาก็ต้องขอบพระคุณไปอย่างยิ่งนะครับในเทศบาลเราก็ในนามผม
โอ้
นายกเทศมนตรีตำบลแมวก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาช่วยค้นหาเด็กที่หายไปก็หวังใจไปอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็ไปอีกวันหนึ่งนะก็คงหวังว่าจะเจอนะครับครับหวังว่าจะเจอก็สงสารพ่อแม่ญาติพี่น้องเขา
ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ